ฮัลโหลสวัสดีครับผมและตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง KNOT APE Gaming แล้วครับ เมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนเวลา เก้า โมงนะครับ ทาง DevStream ก็มีการ stream ออกมาครับ ด้วยเนื้อหา Koumei and the Five Fate ที่จะอัปเดตเข้ามา Quality of Life และ Quest หนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่กำลังจะมาถึงครับ แล้วภายในเกม Warframe จะมีอะไรเพิ่มมา หรือจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ลองมาดูกันครับ ในส่วนแรกนะครับพี่ลิงจะขออนุญาตพาชม trailer ในส่วนของอัปเดต Koumei กันก่อน เมื่อต้องล่องลอยไปตามสายน้ำของโชคชะตา ข้าจะล่องลอยไปกับเจ้า เดิมพันด้วยชีวิตข้า ขอให้ลูกเต๋าเป็นตัวกำหนดชีวิตข้า และการเลือกเส้นทางนี้ คือเส้นทางเดียวที่ข้ามี โคเม ชะตากรรมของข้านั้นเป็นเช่นไร แล้วจาก trailer ที่เราเห็นไปเมื่อครู่นี้ แน่นอนครับว่าเราเห็น Warframe ตัวใหม่ที่ชื่อว่า Koumei ที่เป็นตัวละครผู้หญิงครับ แล้วก็ไม่ใช่คอนเซปต์แมงมุมอย่างที่เราคาดการณ์กันด้วย ออกจะไปดูในทางหุ่นเชิดอะไรแบบนี้มากกว่า โดยคอนเซปต์ของตัวละคร Koumei นะครับก็จะเป็น Warframe นักเสี่ยงโชค เป็น Lady of Fortune หรือจะเรียกง่ายๆว่าเจ้าแม่นักพนันก็ได้ครับ โดยที่เธอจะมาพร้อมกับลูกเต๋าแห่งโชคชะตาทั้ง ห้า ลูกของเธอ ป่านนี้เพื่อนๆคงสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าตัว Koumei ทำอะไรได้บ้าง เรามาเริ่มกันที่สกิล passive ของเธอกันเลยดีกว่าครับ โดยทุกครั้งที่มีการกดทอยเต๋าอาวุธชิ้นใดชิ้นหนึ่งจะสุ่ม status effect ออกมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งครับ อย่างในตัวอย่างนี้จะสุ่มออกมาได้เป็น Critical Chance ครับ ทีนี้เรามาดูที่สกิลหนึ่งกันบ้างครับ เมื่อเรากดใช้สกิลหนึ่งนะครับจะเป็นการทอยลูกเต๋าเพื่อสร้างเส้นใยแห่งโชคชะตา และเส้นใยหรือเส้นด้ายที่ถูกสร้างออกมา ก็จะถูกสร้างให้มีสถานะแบบสุ่มครับ ทีนี้พี่ลิงอยากจะให้เพื่อนๆลองสังเกตบนเส้นด้ายดูครับ เห็นไหมครับว่ามันมีเอฟเฟกต์ไฟ เอฟเฟกต์สายฟ้า เอฟเฟกต์แก๊สพิษ แล้วถ้าศัตรูวิ่งมาชนหรือมาโดนเนี่ยก็จะติดสถานะผิดปกติตามนั้นครับ แล้วถ้าเพื่อนๆโชคดีทอยเต๋าได้หน้า หก อย่างน้อย สาม ลูก ศัตรูที่มาโดนเส้นด้ายนะครับก็จะติดสถานะธาตุทุกธาตุเลยครับ แล้วภายในสกิลที่สองนะครับเรียกได้ว่าเติมความฝันของพี่ลิงมากๆครับ เพราะเมื่อกดใช้งานแล้วนะครับมันจะเป็นการสุ่ม decree ขึ้นมาครับ ใช่ครับ decree แบบใน Delivery เลย แต่ก่อนที่เราจะได้ decree มาใช้งานนะครับเราจะต้องทำตามเงื่อนไข ตามที่มันสุ่มขึ้นมาด้วย อย่างในตัวอย่างที่เราเห็นอยู่นี้มันจะให้เราทำการฆ่าศัตรูด้วยการ headshot ทั้งหมด ยี่สิบเก้า ตัวครับถึงจะได้ decree มาใช้อ้อและสำหรับ skill นี้นะครับถ้าเพื่อนๆโชคดีทอยหน้า หก ให้ได้อย่างน้อย สาม ลูก เพื่อนๆก็จะได้ decree มาใช้แบบไม่ต้องทำเงื่อนไขเลยครับทีนี้เรามาดู skill ที่ สาม ที่มีชื่อว่าโอมาโมริเมื่อเรากดใช้ skill ที่สามนะครับมันจะเป็นการสร้างเครื่องรางขึ้นมารอบตัวส่วนจะสร้างขึ้นมาได้กี่ชิ้นนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงของเพื่อนๆครับโดยที่ไอ้เจ้าเครื่องรางอันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเปลี่ยน damage ของศัตรูมากลายเป็นการ heal เราแทนครับและถ้าเพื่อนๆโชคดีพอที่จะทอยได้หน้า หกถึงสาม ชิ้น damage ที่ศัตรูทำเข้ามาจะกลายเป็นการ heal เราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วนั่นก็ไม่ต่างจากการมี Mesmer Skin ที่เป็น skill ของ Revenant เลยต่อไปเรามาดู skill ที่ สี่ ของโคเมกันบ้างครับมีชื่อว่าบุนราคุและเมื่อพอเราทำการกดใช้ skill นี้ศัตรูก็จะถูกเส้นใยของเราตรึงเอาไว้ไม่ต่างจากชื่อ skill เลยครับนอกจากนี้ศัตรูที่โดนตรึงเอาไว้ก็จะสุ่มโดน status ธาตุของเราด้วยครับโดยศัตรูที่จะโดน skill นี้จะเป็นศัตรูที่อยู่ด้านหน้าเราแต่ว่าถ้าเพื่อนๆโชคดีทอยเต๋าได้หน้า หกถึงสาม อันผลของ skill ก็จะโดนกับศัตรูที่อยู่ด้านหลังของเราด้วยครับทีนี้พอเราจบจากเรื่อง skill ของโคเมแล้วเรามาดูว่าของที่อัปเดตตามเข้ามาเนี่ยจะมีอะไรบ้างส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นของที่อัปเดตเข้ามาพร้อมกับตัวละครใหม่ครับไม่ว่าจะเป็น sigil จีฟของแต่งยาน helmet ของโคเมที่มีชื่อว่าโอริฮิเมะมี emote ใหม่สอง emote โดย emote แรกก็จะเป็นการแสดงท่าทางโดยใช้พัดโบกไปโบกมาครับ และ emote ที่สองก็เป็นท่าทอยเต่าครับ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คืออาวุธใหม่ที่จะมาครับพี่ลิงเขาพูดถึงอาวุธ Primary ก่อนก็แล้วกันครับโดยกระบอกนี้นะครับมันมีชื่อว่าฮิซากะครับซึ่งมันเป็นปืนที่มีร่มเอ๊ะหรือว่าร่มที่มีปืนวะและความพิเศษของปืนกระบอกนี้ก็คือในระหว่างที่เราทำการคลิกขวานะครับมันจะเป็นการกางร่มออกมาแล้วที่สำคัญนะครับมันบล็อก damage ให้เราได้ด้วยและนอกจากนี้นะครับมันยังสามารถทำการชาร์จยิงได้ด้วยและเมื่อเราทำการชาร์จเสร็จแล้วนะครับการยิงแบบคลิกเมาส์กลางเนี่ยมันก็จะเป็นการยิงแบบ beam ออกไป
มวยมวยบี
แล้วการชาร์จอาวุธที่มีชื่อว่าฮิกาซันเนี่ยสามารถทำได้ สอง วิธีด้วยกันครับ อย่างแรกครับก็คือการชาร์จด้วยการฆ่าศัตรู เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าทันทีที่เราฆ่าศัตรูตายด้วยปืนกระบอกนี้จะมีแถบชาร์จขึ้นมาเล็กๆตรงนี้ ซึ่งมันดูกระจ้อยร่อยซะเหลือเกิน แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันยังมีวิธีที่ สอง อยู่ นั่นก็คือการกางร่มครับและรับ damage ของศัตรูให้กลายมาเป็นชาร์จของปืนเราสำหรับพี่ลิงถือว่าสนใจมากครับไอ้ปืนร่มร่มปืนกระบอกนี้ตอนนี้เรามาดูอาวุธระยะประชิดที่มีชื่อว่าอามานาตะกันบ้างครับ แล้วเจ้าอาวุธชนิดนี้นะครับก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนากินาตะซึ่งเป็นทวนของชาวญี่ปุ่น และจากข้อมูลบอกว่าทุกครั้งที่เราทำการโจมตีเป็นรูปตัว X ก็มีโอกาสที่จะได้รับ buff แบบสุ่มครับ ซึ่ง buff ที่เพื่อนๆจะได้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด ห้า แบบด้วยกัน ส่วนจะได้ buff อะไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆทอยเต่าได้อะไรครับอ๋ออมันมีโอกาสเล็กน้อยด้วยนะที่เพื่อนๆจะได้ buff ทั้งหมด ห้า แบบในคราวเดียวกันเลย แล้วพี่ลิงก็ได้ข้อมูลมาเล็กน้อยครับว่าอาวุธ สอง ชิ้นนี้จะมี mod augment ด้วย แต่ mod augment จะออกมาเป็นแบบไหนอันนี้พี่ลิงก็ยังไม่รู้นะ แล้วไอ้เจ้าโคเมกับอาวุธใหม่ที่จะมาถึงเนี่ยมันหาได้จากไหนก็คงเป็นประเด็นที่เพื่อนๆกำลังสงสัยกันอยู่ พี่ลิงขอบอกเอาไว้เลยครับว่าตัวโคเมและอาวุธใหม่ สอง ชิ้นนี้หาได้จาก mission ใหม่ครับ จากข้อมูลที่พี่ลิงทราบมานะครับก็คือ mission ใหม่เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกับ Ascension หรือ mission ที่เราใช้ฟาร์มตัวแม่เจดนั่นเอง แต่ในภารกิจครั้งนี้นะครับเราจะต้องปกป้อง shrine ซึ่งพี่ลิงขอเดาว่าน่าจะเป็นศาลเจ้า จากการรุกรานของพวก Infest ที่บุกมายังซีตัสแล้วใน mission นี้ก็จะมี mini boss ด้วยนะครับซึ่งอาจจะเป็นตัวนี้ หรือตัวนี้ก็ไม่อาจรู้ได้ครับได้แต่ต้องเฝ้ารอกันต่อไป แล้วภายในงานนะครับผู้พัฒนายังบอกด้วยว่า mission ใหม่นี้จะเป็นมิตรกับผู้เล่นครับ ซึ่งนั่นก็น่าจะหมายถึงเป็น quest ที่ทำได้ง่ายเข้าถึงได้ง่าย และอย่างที่พี่ลิงบอกไปก่อนหน้านี้ครับก็คืออาวุธใหม่หาได้จาก mission นี้ นอกจากนี้ยังมี resource ใหม่ด้วยที่มีชื่อว่า Fate Pearl เม็ดหอยแห่งโชคชะตา
ไข่มุก
อ๋อไข่มุกเหรอโอเคไข่มุกแห่งโชคชะตาครับ ตรงนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับ แต่พี่ลิงเชื่อว่าไอ้ไข่มุกอันเนี้ยสามารถเอาไปแลกตัวโคเมหรือไม่ก็เป็นอาวุธได้เลย หรือจะเป็น resource เอาไว้ครับ อันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ รอติดตามกันต่อไป นอกจากนี้นะครับใน mission ใหม่นี้จะทำให้เราได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของโคเมมากขึ้นด้วย ถูกใจสายผู้เล่นอย่างฉัน อ้อแล้วก็ mission นี้สามารถเล่นแบบ Steel Path ได้ด้วยนะ ไปจบเรื่อง mission ใหม่ ตัวใหม่ปืนใหม่ด่านใหม่เราก็พูดถึงไปแล้วทีนี้เรามาพูดถึง skin ใหม่กันบ้างดีกว่า อู้ลาล่า โดย skin ใหม่ที่จะมาในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นคิวของโนวาและก็คิวของพี่โวครับ จะมาในรูปแบบของ Deluxe Skin โดยทั้งคู่นะครับก็จะมีซิกนาแล้วก็อีฟิเมราเป็นของตัวเอง และพี่โวของเรานะครับก็มีลักษณะเป็นเทพเจ้าสายฟ้าครับตามแบบฉบับของชาวญี่ปุ่นมากๆเลย ในส่วน skin ของพี่โวนะครับจะมีชื่อว่าไรจินซึ่งก็เป็นเทพเจ้าสายฟ้าของชาวญี่ปุ่น แล้วดีไซน์ในส่วนของซิกนารวมถึงอีฟิเมราอย่างที่เพื่อนๆเห็น ก็ทำออกมาได้ดีมากๆครับบอกเลยว่าใจเจ็บไม่รอดครับ skin นี้พี่ลิงโดนแน่นอน มาดู skin ของน้องโนวากันบ้าง skin นี้ของน้องจะมีชื่อว่า อา โอ ซากุระจะมาพร้อมกับอีฟิเมราที่พี่ลิงดูยังไงก็ซิดาน่าชัดๆทรงออกมาก็จะเป็นโอบีครับต่อมาก็จะเป็นซิกนาครับที่มีชื่อว่าฮานะอิกะดะไม่ใช่อิกะแดะนะฟังดีๆ โดยรวมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับผมก็ไม่น่าจะรอดเช่นเดียวกันครับกับพี่ลิง ส่วนทั้งสอง skin นี้จะราคากี่แพทอันนี้ยังไม่รู้นะครับใครรู้ก็บอกพี่ลิงด้วย ต่อไปเราไปดูในส่วนของ Incarnon ใหม่กันบ้างดีกว่า แล้วอาวุธ Incarnon ใหม่ที่ได้รับการยืนยันแบบแน่นอนแช่แป้งกันแล้วก็คือเทสตราเดราโอกินะซิคารัสไซบาริสซึ่ง Incarnon ใหม่จะเป็นยังไงจะสู้รุ่นพี่ได้หรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไปครับ ต่อมาก็จะมีการอัปเดตข่าวสารที่เกี่ยวกับ Quest หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับ โดยช่วงประมาณวันที่ สิบหก ตุลานะครับ ผู้พัฒนาจะเปิดโอกาสให้เราได้เล่นตัว demo ของ Quest หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับ โดยใน demo นี้นะครับเราจะได้ทำ Mission Exterminate ซึ่งก็จะเป็นภารกิจสั้นๆ แล้วใน demo นี้นะครับเราจะได้เล่นเป็นตัว Arthur ครับผมและมีโอกาสได้ขับ Itami Cycle หรือมอเตอร์ไซค์ด้วยซึ่งถ้านับจากวันที่พี่ลิงลงคลิปนั้นก็เหลืออีกแค่ไม่กี่วันแล้วครับ ในส่วนที่เหลือของ part แรกนี้ก็ไม่มีอะไรมากละครับ ก็มีการพูดถึงไซโอนายที่ลองเปลี่ยนสี skin ดู พูดถึง Warframe Animation ที่กำลังพัฒนาอยู่ และ Animation Gemini ในการแปลงร่างของตัว Warframe สู่ตัว Protoframe ครับ ในส่วนของการ rework หรือว่าการปรับเปลี่ยนรวมถึง คิว โอ แอล ด้วย พี่ลิงจะขอไปพูดใน part สองนะครับในคลิปถัดไป ไม่ใช่เพราะว่าคลิปมันจะยาวอะไรแบบนี้หรอกครับ แต่ว่าข้อมูลมันค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวพี่ลิงจะขอทำการย่อยข้อมูลแบบละเอียดละเอียดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอามาบอกเพื่อนๆให้ฟังทีหลัง ส่วนในตอนนี้พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เล่น Warframe ให้สนุกมีความสุขมากๆนะ รักนะจุ๊บๆ